มีบ่วงมาเลยเนี่ย มือมือมันเร็ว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  ทึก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  แต่ที่หาครับพี่น้องบอกแค่นี้ครับผม
เอาเขาเขาเลี้ยงกัน
จับหางก่อนจับหางก่อนนี่ขาด
เขาเลี้ยงกัน
โอ้โห บัก บักลอยครับตัวนี้
ไม่กลัว
สมกับเป็นอัน สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาอยากหากินคือเอาผม เป็นเวลาเกือบเที่ยงครับพี่น้องวันนี้มาแต่เช้าครับ วัน มาช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงๆแดดครับพี่น้อง อาหารดักหนู เกือบตายแดด อันนี้ก็มาพ้อไม้เก่าๆเจ้าพี่น้อง เจ้าไม้เต็มอยู่ แล้วมึงทางเรียนมัน มันน่าสิยังอยู่ครับผมบุญ ทางเรียนเป็นแปลนอยู่ครับ มีห้อยขวดห้อยหยังอยู่ นี่พี่น้องห้อยไม้เขาเจ้า สีฟ้านี่ ผมไม่ได้ดักไว้หมองเก่าเจ้าได้นี่ เลยสิหมานครับพี่น้อง เราติดตามกันเหมือนแรงครับผมหมานว่าหมาน สวัสดีตอน ค่ำๆครับพี่น้อง กำนี้พาพี่น้องมายามบ่วงครับผม หมายแรกก็คือ เสียเงียบ มิดซีรีครับผม มิดซีรี มีจากไม้เข้าไม้ไหม มิดซีรีพี่น้อง ไปมุ่งหมายต่อไปครับผม เห็นบ่วงจริงนะครับพี่น้อง นี่นี่นี่
นั่นที่ตัวนี้
สองเอ้า สองเลยครับพี่น้อง
หนูแพง
เลี้ยงกันเลยครับผม
หนูแพงป่ะ
หนูแผงหนูแผงครับ นี่ครับติดกันเลยครับสองตัว
มันต้องไปเลย
ตัดเล็บเนาะ
หกสิบนี่
ตัวละหกสิบ ตัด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 ดีกว่า
ข้ามหนา
อยู่จะซื้อ มาเก็บครับผม <coughs> มีตัวหนึ่งพี่น้องใกล้ๆกันครับ
ใช่แล้วบ่
อืม
รุ่นเดียวกัน
ต้องมีอีกดูนี่ อีกเยอะ ติดกันเลยพี่น้อง ซ้ำกันเลยไว้อยากเก็บครับผมอยู่แล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็นโตแลนไปหนีเลยครับเมื่อกี้นี่ เห็นโตแลนจากหนีขึ้นไปหนีเลย
ไม่รู้
เออแลนใส่บ่วงกลางเลยเมื่อกี้เนี่ย
เขาเล่นว่า
เออ ซื้อเลยล่ะ
รุดหรอ
นั่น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 
เดี๋ยวมันได้เขาว่วงว่ายัง
จับจับจับ เห็นโตแลนไปไปหนีเลยเมื่อกี้นี่ป๊าด
นี่เนาะเยี่ยมตาเละไปออก
จับหางจับหางก่อนเลยจับหางก่อนเลย
เราเห็นมันอยู่นี่
เร็วเร็วเร็วนี่ขาดนี่ขาดนี่ขาด
บ่ไปใส่บ่ไปใส่ บ่ไปใส่เดียวนี่
จับหางก่อนจับหางก่อน นี่คว้างพี่น้องนี่ผมดักไปนี่บ่วงหนึ่ง เห็นโตแลนปุ๊บบึกเร็วเลยเมื่อกี้นี่ ไงวะ
ไงก็ซุ่มอยู่หน่อย
แปดติบไปวะ แก้ว โอ้โหฟังนี่ดักอันเดียวพี่น้องนี่คล้องมันนี่ลงมากินน้ำนี่ มีน้ำอยู่บวกเดียวนี่บอกน้อย
ไม่ลอย
แปดสิบ
เอาจับไปจับไปจับคอเอาบนบางมา
จำเลย
ลอยลอย ลอย
มันจะเรียนนี่เอ็ดลี่เลี้ยงกันพูดต่ำกึกเลยมัน โอ้แน่นอนแน่นอน ใส่บ่วงกึกเลยมัน หนูนี่นะมีตัวเดียว
ใครอยู่นะหมด ไม่เป็นไร
ว่าจะเก็บครับผมแต้มที่สามครับพี่น้อง สวยงามครับ
โอ้ยอย่าเลย
จัดฟันยังหน่อย เรียนไว้บักคักนะ
เอ้ามันเป็นยังไงเลย
<laughs>
ฮะ นี่ฮะนี่
หมด ไม่มี
ตายดินี่
มีขู่อยู่บ่มีขู่อยู่เด้อ
ตายดินี่
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
กำคอนี่
มาจากเก็บครับผม เห็นดินครับพี่น้องอยู่หลังนี่ครับอยู่วะบูนั่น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 ทึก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 
อยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่
โอ้ยวันที่มีตัวเดียวอยู่สาเนี่ยจับจับลูกจับจับมันที่ขาดที่ขาด
เอาไฟออกเล่เล่ไฟออก บ่ขาดบ่ขาด เอาไฟออกเขาเหลี่ยมตาไฟตก
อือมาอีกแล้วพี่น้องมันไหนหมายมั่นใจผมอ่ะ
ไงดิ เขาเสียตัว
บ่พลาดครับผม
มันเขา เพราะว่าตัวมันใจเย็น
<laughs> อันไม้ได้มั่นใจนี่บ่พลาดบอกเลย สุดๆครับนี่
มันใจเย็น ตัวนี้ก็ตัวนี้
ดักไปสามบ่วงสี่บ่วงเลยทางนี่ งามครับ มองนี่เนี่ยขี่ไม่ไม่เห็นพร้อม
มันใจร้อน
ใส่เดียวกันปะ
ใช่ครับ
สุดยอดพี่น้อง
แต่ตัวนี้แย่งก็ตัวนี้แต่ตัวนี้แย่งก็
แต้มที่สี่ครับผม ตัวนี้ใหญ่ก่อนปะ แต้มที่สี่ครับผม
เพราะว่าเหี่ยวมันเหี่ยวกันนะ
สุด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  วันสิมีตัวเดียวมีคว้างเดียวเรียน แต่ว่าห้อยกวดห้อย ทางนี่แปลนหักซื้อนี่ อ๋ออยากเก็บครับผม แต้มที่สี่ครับ เขาแล้วเขาแล้วแล้ว พี่บ่วงมาเลยเนี่ย มือมือมันเร็ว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  ทึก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  แต้มที่หาครับพี่น้องบอกแค่นี้ครับผม
เอาเขาบอกเขาเลี้ยงกัน
จับหางก่อนจับหางก่อนนี่ขาด
เขาเลี้ยงกัน
โอ้โห บัก บักลอยครับตัวนี้
ไม่กลัว
<laughs> สมกับเปิ้นนั่นอัดไว้รีพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เนี่ยแต่บ่วงเล่ามันมาครับ เขาปั่นดอกไฟใส่เนาะตัดด้วยใส่
อืม
ตัดเล็บอ่ะ
ว่าจับตัวนี้เขาติดจับคอน เออ
ดึงไว้เก่งดึงไว้เก่ง
เอาเลี้ยงกัน
เฮ้ย บักลอยกว่าพี่น้อง บักลอยซ่าครับเนี่ย
เพราะใส่ว่ามันไหล
ไหลใส่เด้มกันนะเนาะ
อืมใส่พุ่นไว้พุ่นอ่ะ
โอ้
<laughs> มาดู
ในการเลยครับผมแต้มที่หาครับ
ไว้
ซัมเมอร์ มาดักมือวันไรท้ายเลยพี่น้อง ยังเหลืออีกหมายสุดท้ายครับผม วันมันมีบ่วงเท่านี้แค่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 อยู่
นี่ ไม่ได้อัดโอ้เลย
ตอนฟันกันครับพี่น้อง มาอยากเก็บครับผม รอบมึงหมายสุดท้ายครับผม หมายสุดท้าย พานใหญ่เป็นดักคนเดียวครับ จะเป็นยังไง หมายข้างทางครับผม นี่ได้มา หาแต้มแล้วครับพี่น้อง พานใหญ่เพิ่นก็จัดไปแต้มหนึ่ง คือเก่าครับผม หมวกวาเลนไทน์ผมก็จัดไปสี่ พานใหญ่จ่ายไปแต้มหนึ่ง เดี๋ยวมึงผลงานครับผม เดี๋ยวมึงผลงานพี่น้อง ไงนี่นี่ตัวสุดท้ายครับพี่น้องตัวที่หาครับ โอ้สุดยอด หาแต้มครับหนึ่งสอง สามสี่ห้า อ้อยต้อยพี่น้อง เห็นไหมครับ จังไรก็รอติดตามมื้อเช้าผมหมานบ่หมาน มีแต้มเพิ่มอีกบ่ติดตามมื้อเช้าผม